และแล้ว LR ตัวใหม่ก็มาจนได้นะฮะสำหรับ LR ตัวที่ สี่ ซึ่งเป็นตัวนางฟ้าได้แก่ Magaret Face นั่นเองนะฮะพร้อมทั้งการอัปเดตตัวละครใหม่ได้แก่เอลัตเต้สีเขียว ซึ่งเป็นตัว sup stat พื้นฐานเผ่านางฟ้าน่าจะตัวแรกของเกมเลยที่มีเพิ่ม damage มาให้ด้วยนะฮะสามารถอยู่ในช่องที่ สี่ ไม่ต้องลงสนามก็เพิ่ม stat ให้เรามาเล่นกันได้นั่นเองนะฮะและนอกจากนี้ก็ยังมีการอัปเดตต่างๆอีกมากมายเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะเริ่มด้วยกันที่ตัวละครใหม่นะฮะได้แก่เอลัตเต้สีเขียวนั่นเองนะฮะเอลัตเต้สีเขียวตัวนี้มีเอกลักษณ์ได้แก่เพิ่ม status พื้นฐานให้พันธมิตรเผ่านางฟ้าที่ลงสนาม ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง ตัวนะฮะเท่ากับว่าเมื่อเอลัตเต้ตัวนี้อยู่ช่อง sup แล้วทั้งสนามเป็นนางฟ้าที่เป็นพันธมิตรเนี่ยเพิ่ม status พื้นฐานให้พันธมิตรทั้งหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันและเพิ่ม damage ที่พันธมิตรเผ่านางฟ้าสร้างเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ ต่อ buff ที่ทีมมีนะฮะเท่ากับว่าถ้า หนึ่ง ตัวมี สาม buff สาม ตัวมี เก้า buff ก็ได้ไปเลยสูงสุดอยู่ที่แปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองสำหรับ skill โจมตี หนึ่ง เป้าหมายนะฮะได้แก่การลดเกจสามเกจนั่นเองนะฮะที่ rank สาม damage สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ skill ที่ สอง เป็น skill ฟื้นฟูนะฮะขั้นสามก็คือการฟื้นฟู สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่พันธมิตรทั้งหมดแล้วก็ล้าง debuff ด้วยเด้อสำหรับท่าไม้ตายนั้นจะเหมือนกับสีแดงและสีฟ้าที่ผ่านมาเลยก็คือถอน debuff ของพวกพ้องแล้วก็มอบเอฟเฟกต์คุ้มกันเป็นเวลา สี่ turn นะฮะนอกจากนี้ยังเพิ่มความสามารถด้านการป้องกันอีกด้วยขึ้นกับตามเลเวล ulti เลยแน่นอนว่า ulti เหมือนกันทั้ง สาม ตัวแดงเขียวฟ้านั้นสามารถใช้แฟชั่นร่วมกันได้นั่นเองนะฮะจบไปแล้วนะฮะสำหรับข้อมูลตัวละครของเอลาเต้สีเขียวซึ่งในตู้นั้นก็จะมีตัวละครดังภาพเลยได้แก่ซาเรียลแดงทามิเอลฟ้าลุเซลฟ้านะฮะเบ็ดแดงแจนเดอร์คูเซตอะไรก็ว่าไปตามภาพเลยและนอกจากนี้ที่น่าสนใจก็จะมีล็อกซี่บาคลั่งนั่นเองนะฮะบอกไว้ก่อนนะฮะว่าอย่าไปหวังตัวนอก rate นะฮะตัวนอก rate ทำเราเจ็บตัวมาแล้วนับต่อนับไม่ถ้วนเลยทีเดียวตู้นี้การันตีที่หกร้อยนะฮะจะได้เป็นเอลเต้สีเขียวมาทันทีไม่สามารถเลือกได้นะฮะจบไปแล้วสำหรับในด้านของเอลเต้เขียวแล้วก็ตู้ของเอลเต้เขียวนั่นเองนะฮะถัดมามาในส่วนของ LR ตัวใหม่กันบ้าง LR ตัวใหม่นี้เป็นมาการเร็ตนางฟ้าตัวเฟสสีฟ้านั่นเองนะฮะเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะฮะสำหรับในเอกลักษณ์นั้นเนี่ยจากเดิมเนี่ยที่จะเพิ่มแค่ status พื้นฐานของอัศวินพวกพ้องนางฟ้าทุกครั้งที่มี buff หรือตั้งท่าเนี่ยสูงสุด ห้า ครั้งแล้วเนี่ยจะเพิ่มการที่มาการเร็ตเนี่ยล้าง debuff ปุ๊บจะมอบ buff crit rate แล้วก็ crit damage ให้แก่พันธมิตรเผ่านางฟ้าเนี่ย สี่ สี่เปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้า ครั้ง หรือก็คือ stack สูงสุดแล้วเนี่ยจะเพิ่ม crit rate และก็ crit damage ให้พันธมิตรเผ่านางฟ้าสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะ อันนี้คือเอฟเฟกต์ของ LR ที่เพิ่มมาใหม่นะ ถัดมา skill แรกจากเดิมที่เป็นตีหมู่แล้วก็มีเอฟเฟกต์ปะทะนะฮะแต่เปลี่ยนเป็น skill debuff เลยนะฮะ จาก skill ตีปกติเป็น debuff ลดต้านทาน cri ทุกขั้นเลยตั้งแต่ขั้น หนึ่ง ถึงขั้น สาม นะฮะ โดยจะลดต้านทาน cri ไล่ไปเลยตั้งแต่ ยี่สิบ สามสิบ สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ขั้น หนึ่ง ขั้น สอง เนี่ยจะแปะที่ หนึ่ง turn เท่านั้น ส่วนขั้น สาม นั้นจะแปะที่ สอง turn นะฮะ damage เพิ่มเติมนั้นจะอยู่ที่ขั้นละประมาณ สิบ นะฮะ สิบ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ประมาณนั้น สิบ สิบห้า ยี่สิบ ไล่ขึ้นไป สาม ขั้นนะฮะสำหรับ skill แรก skill ที่ สอง จะเรียกว่าเปลี่ยนก็ไม่เชิง เรียกว่าอัปเกรดซะมากกว่านะฮะ จะเพิ่มในส่วนของ buff ลด damage แล้วก็เพิ่ม damage เนี่ยประมาณขั้นละ สิบ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะฮะ โดยที่ไม่ได้เพิ่มเยอะมาก ก็น่าจะตีความได้ว่า dev เนี่ยเขา test แล้วว่า buff มันเนี้ยมันค่อนข้างดีอยู่แล้วและหาอะไรมาทดแทนไม่ได้ การจะปรับเอฟเฟกต์มันเพิ่มมากเกินไปเนี่ยอาจจะโกงเกินไปหรือเปล่า ก็ต้องรอลุ้นกันเด้อ ในด้านของท่าไม้ตายนั้นจากเดิมจะเป็นตีเดี่ยว เก้าร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลหกนะฮะ แล้วก็เมื่อเลเวลหกแล้วเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมก็คือระงับเอฟเฟกต์ทุก skill รวมถึงท่าไม้ตายด้วย และนอกจากนี้ก็ลด damage ท่าไม้ตายลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จากนี้นะฮะเมื่ออัปเกรดปุ๊บเลเวลหกที่อัปเกรดแล้วเนี่ยจะกลายเป็นการแปะ debuff เพิ่ม damage ที่ศัตรูได้รับทั้งหมดเลยเนี่ยศัตรูทั้งหมดเลยนะ ทั้งสนามเลยนะ ได้รับ damage เพิ่มเติม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง turn นะฮะ อันนี้คือเอฟเฟกต์เลเวลหกระดับ LR ที่เพิ่มมานะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับในด้านของอัปเกรด LR Magaret สีฟ้านะฮะ หวังว่ารอ test จริงจะได้ประสิทธิภาพประสิทธิผลมากกว่านี้นะฮะ เพราะในด้านของ paper นั้นมันยังให้ความรู้สึกว่ามันยังไม่สุดอ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวมันตัวมันเก่งตัวมันโกงอยู่แล้วก็ได้นะฮะ ต้องรอ test จริงวันพรุ่งนี้ในเซิร์ฟญี่ปุ่นนะฮะ ส่วนเอเชีย global นั้นจะอัปเดตในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะฮะ ใครถามจะตบให้เอาไม่ใช่ การอัปเดตอื่นๆที่มาร่วมด้วยสำหรับ patch นี้นะฮะ เป็นการอัปเดตบอส battle ตัวใหม่นะฮะ เป็นบอสแร็กนาร็อกให้เราได้อัปเกรดสู้กัน ซึ่งการที่เราจะเปิดโหมดนี้ได้เราจะต้องผ่าน chapter สิบสาม episode ที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด กันก่อนนะฮะ ไม่งั้นเราจะไม่เปิดโหมดนี้ให้เล่น ซึ่งโหมดเนี้ยมันก็จะไปทับกับโหมดเดิมนั่นแหละนะฮะ แต่ว่าโหมดเนี้ยมาในระยะเวลาสั้นๆ จะเรียกว่าสั้นได้ไหมอ่ะ ก็ตีสักประมาณ สอง อาทิตย์อะ ประมาณ สอง อาทิตย์นะฮะ จนถึง สามสิบ พฤศจิกายน การอัปเดตโหมดนี้นั้นจะทำให้เราเลือกตีได้ สาม ชั้นบอสด้วยกันนะฮะ บอสเรียกเรียกว่าชั้นไม่ได้ เรียกว่าระดับบอสละกัน สาม ระดับบอสนั้นจะทำให้เราได้กลิ่นที่แตกต่างกันแต่ละสีนะฮะ มีแดงม่วงแล้วก็น้ำตาลปะน้ำตาลนะฮะ นั่นแหละฮะ แต่ละระดับนั้น เราจะได้หินมาแลกของเป็นไม่ใช่ว่าเอาหินมาอัปเกรดแอคชั่นนะยังไม่มายังไม่มาเอาหินที่เราได้นั้นมาแลกของกันอ่าและนอกจากนี้นะฮะก็จะมีเทศกาลลีโอเนตให้เราได้เล่นกันนะฮะในช่วงเวลาอัปเดตสองอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะฮะเป็นการทำ quest ไล่ไปเรื่อยๆเอาง่ายๆทำ quest ไล่ไปเรื่อยๆนะฮะบางวันก็กระจุ่มกระจิ๋มเล็กๆน้อยๆนะฮะมีกล่องสุ่มเพชรกันสุ่มเพชรครั้งหนึ่งเนี่ยมีหนึ่งเพชรกับสามเพชรให้เราได้ลุ้นกันด้วยนะฮะในแต่ละกล่องและนอกจากนี้ก็จะมีเป็นกิจกรรมปาโป่งนะฮะกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่เราจะเก็บลูกดอกจากการเล่นโหมดต่างๆในเกมนั่นแหละแล้วก็มาปาโป่งรับของรางวัลวัตถุดิบในการอัปเกรดตัวละครกันซึ่งกิจนี้ก็ไม่มีเพชรนะฮะไม่มีเพชรให้เราได้รับกันถัดมาเป็นการอัปเดตบอสแมลงนะฮะเป็นบอสแมลงตั๊กแตนนรกนะฮะให้เราได้ตีกันซึ่งก็นั่นแหละตีแรกของเฉยๆเหมือนกิจกรรมคั่นเวลาซะมากกว่าในช่วงเวลานี้เนาะถัดมาแน่นอนว่าหลังจากจบเขาวงกตใต้ดินไปแล้วก็จะมีการอัปเดตในส่วนของ Hero Arena พร้อมกับ LR ตัวใหม่นั่นเองนะฮะรอบนี้ Hero Arena ก็ได้กลับมาแล้วสำหรับใครที่คิดว่า LR ไม่พอใช้ในการทำของทำตัวก็มาลงกันได้เลยนะฮะแน่นอนว่า Hero Arena นั้นอยู่หกอาทิตย์ด้วยกันหกอาทิตย์นะครับปรับใหม่แล้วเหลือหกอาทิตย์ทำให้เราสามารถเรียกได้ว่าฟาร์มเหรียญ LR ได้แทบจะครบร้อยเหรียญอยู่แล้วในแต่ละรอบเนาะเออซึ่งรอบนี้แน่นอนว่าน่าจะมีมาการเร็ตเป็นตัว buff season ตัวแรกน่าจะนะน่าจะฮะก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับการอัปเดตรอบนี้หลักๆก็คือมาการเร็ตฟ้า LR ตัวใหม่นะฮะแล้วก็เอลัตเต้เขียวตัวใหม่นั่นเองเป็นตัว sup เผ่านางฟ้าถ้าถามว่าทำตัวไหนดีระหว่างเบสกับมาการเร็ตนะฮะเพื่อเอาไปลงงูได้ด้วยอันนี้ตอบแบบนะ paper เลยนะตอบแบบ paper เลยนะยังไม่เห็นการ test จริงนะมาการเร็ตนั้นเราให้ทีหลังเบ็ดแดงเลยทีเดียวเพราะว่าเบ็ดแดงนั้นเมื่อทำแล้วเนี่ยยังใช้ควบคู่กับมาการเร็ตฟ้าตัวเก่าเพื่อจบงูได้ด้วยแต่ทีเนี้ยถ้าเราไม่มีเบ็ดแดง LR แล้วเนี่ยเราทำมาการเร็ตมาก่อนเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะจบงูได้ไหมจะยากกว่าหรือเปล่าอาจจะยากกว่าด้วยซ้ำนะฮะแต่เบ็ดแดงเนี่ยมันค่อนข้างจะครบเครื่องในด้านของการ heal ของการล้าง debuff ของการ buff อะไรมันครบเครื่องจริงๆในด้านของ พี วี อี นะอันนี้ก็ต้องรอดู test กันอีกทีซึ่งแน่นอนว่ามันต้องมีคนเอาไปลงงูให้เราดูแน่นอนทีนี้เราก็ต้องมาวิเคราะห์กันอีกทีว่ามันควรจะทำตัวไหนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบกว่าจะเข้าก็วันอังคารหน้านะฮะยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่บ๊ายบาย